ต่อกันไปผมเอาร้านเปิดมา ต่อยย้ำมาต่อใส่ด้านขาวผมเรียบร้อย first blood มาโอ้โห แล้วแผ่นนี้ดีดไกลด้วยนะโดน buff ขึ้นมาครับห้าสิบ range ครับผม รุนเฮดมา เตะมาย้ำต่อครับ เออสปายหรือเปล่าอีกทีครับสเปียร์ช่วยไปก่อนครับแต่คราวครับผมวิ่งเฮดเขาใส่ฮะ แซนสตอร์ครับอัด damage ไปใส่ด้านฮิจิฮิจิตายครับผมและทรีซาเวทครับ ยังไม่ได้เปิดร่างเรนครับดูดมานาแซนิตี้ไปนิดนึงครับเดินยั่วมือซะหน่อยก็ข่าว เอาสวดวางลงครับไวมอนครับ เปิดมาผมร่างเรทครับผม อีพิกเซนเตอร์ครับผมไงตอนนี้สตันเปิดผ่านเข้าไปครับผม ฟอสหนึ่งย้ำกันต่ออีกครั้งครับได้ตัวของมาเวลครับ แล้วก็กอริบูเปิดผ่านไปฮะ สเปียวมายัดลงต่ออีกทีครับวางเส้นของวอลริบิก้าไว้ยังไงต่อเบสแลมใส่ไทยลงไปมาเวลเรียบร้อยมาเวลเรียบร้อยไปฮะ สกอร์เป็นสี่ต่อหกครับผม และนี่ครับ เอ็กซ์ วัน ทู ทรี ครับเรียบร้อยฮะแตกพร่ายไปอีกทีครับตายเกิดขึ้นมาย้ำต่อครับ เอ็กซ์ วัน ทู ทรี เดินมาครับผมจิ้มย้ำต่ออีกครั้งครับ ถอดมาครับใส่หนักจัดเต็มครับผมทางฝั่ง เอ็กซ์ วัน ทู ทรี ถอยครับผม โบโรไซเปิดย้ำมาต่อครับทางด้านของเวดี้ที่สเวตจัดการไซดิตี้ไปฮะ ด้านของเอ็กซ์เวลถอยเข้าป้อมไปต่อเบดฟูรีมาครับอีกรอบผมดับคิวของตัวเวดี้ทีซาเวตครับ ไล่ตีใส่เอสเวลครับตบมาสายฟ้าระเบิดไปเอ้าตีอีกรอบสายฟ้าไม่ระเบิดแล้วเปิดล่างเรทไถไปเลยแล้วกันฮะ เรียบร้อย ดันบนกันต่อครับเก็บตังค์ไปเรื่อยๆครับผมแล้วเก็บบาร์ตี้รูนมาก็คลายอ่ะ สตันครับผมเปิดไปฮะ เทเลไลท์เปิดครับผมลงไปสาม มาครับผมทางด้านโดของฝั่งนี้ครับอารีนาเอาบัตรแล้วจิ้มย้ำต่อครับไวบอนตายครับ ยังไงก็เซฟเฟอร์เรียบร้อยไปต่ออีกรอบผมแปดต่อแปดเอาแล้วทอดบทเข้ามาย้ำอีกทีครับฝั่งด้านคู่คู่ครับแตกพ่ายแบบในทุกคราฮะ โอ้โห damage แรงขึ้นตายเลยครับแบบนี้เอาหน้ามาแน่ผมช่วงเวลากลางวันครับ ตีซาเวครับไล่ควักใส่ เอ็กซ์ ทู ทรี เรดคิงว่าครับสตันแล้วถอยหรือเปล่าครับคูดาวครับอันตีผมต้องต้องต่อยฮะตอนนี้ครับเป็นสองต่อสาม ทางฝั่งเอสเวลไงสเปียวมาผมกรอบไปที่ด้านของไลซิลโลริกิ้งสะดุดไปได้ผมที่มามาตายต่อเรียบร้อยฮะ เตะหินมาบอกใส่แซนิตี้ครับตบย้ำมาต่อทางด้านแซนิตี้เรียบร้อยครับผม ไม่รอดครับไทนี่ครับ โดดขึ้นเล่นข่าวครับผมไล่กันต่อครับเดินผ่านบอลนี่ก็มาเวลสตันเปิดไปแล้ว drop ลงย้ำต่ออีกทีครับโรลลิ่งกิ้งมาหรือเปล่าครับ ระเบิดไปอีพิกเซนเตอร์เลยทีเดียวฮะ วางแล้วครับแบบเบอร์เมสผมไม่โดนฮะฮิชชี่ถอยครับโรลลิ่งกิ้งตามเซฟเฟอร์ครับ ด้านนี้ตบยับต่อที่ตัวของเอสเวลครับโดนบอลไซด์เปิดแล้วแซนสอบตายครับเตะหน้าทิ้งไปเลยครับเซฟเฟอร์ สิบสามต่อสี่ครับไหลๆครับตอนนี้ combo แบบ พุ่งไปแบบ dropship ครับผม airline ฮะ แซนคิง airline โอ้โหว้าวโดนไทนี่ของทอสดาวแลนไปบินไปเลยจ้า ล่างเรทไม่ได้เปิดครับเลือดพันสองครับหายอย่างว่องนะฮะ จะเทเลไลท์ผมยั้งไว้ก่อนครับพิชจี้ฮะ คืนกำไรให้สู่สังคมซะหน่อยครับ แล้วตอนนี้โบลูไซเปิดมาครับแมกนิไทย้ำต่อครับมาเวลครับสเปียวมา ถอยออกไปได้แบบปั๊มเมจิกวาแต่แซนซอมแล้วจิ้มหนึ่งทีครับผมเรียบร้อยไปฮะ ดึงสเตรนมาครับผมเรื่อยๆครับเอารันแล้วก็บททางด้านโดของฝั่งไวบอลไปเทเลไลท์ไปสาม เรดคิงครับผมรอไล่ไล่ครับผมเคิร์สคาวไปแล้วไปที่เซฟเฟอร์เซฟเฟอร์โดนสับคลีเบสแลมใส่เข้าไปแล้วโบโลไซเปิดเสียบไปก่อนครับข่าวด้านนี้เรเดียนมาส่งครับเผาผ่านไปแสบตาเหลือเกิน เดินถอยออกไม่ได้หัวใจขาดตายครับ เจอดาบแสบตาเข้าไปเรเดียนนั่นเองมาส่ง timing นี้พอดี stun เปิดมาผม drop ไป ตบยับต่อเซเดนเอสเวล สับเปียเอามายัดลงต่อครับอ่างด้านดูของฝั่งนะครับเซฟเฟอร์เซฟเฟอร์เรียบร้อยครับ เอพิกเซนเตอร์เปิดมาครับผมทางด้านของมาเวลครับ เอ็กซ์ วัน ทู ทรี ตายครับต่ออีกทีฮะสตาร์ยันลงไว้ใส่ดาร์ควิโลดาร์ควิโลเปิดชาโดเรียมหนีไปก่อนได้หรือไม่โบเดนชาโดเรียมและโปรไซเสียบเสียบต่ออีกทีตบยับยับตบยับใส่ด้านของอันใดอีกอันใดอีกตายแล้วนี่ฮิสซี่ว่าไงครับดาร์ควิโลเรียบร้อยบอก triple kill เอาแล้วทอสวนเข้ามายับต่อดาร์กเสียไม่ตายเลือดเหลืออยู่กึ่งหนึ่งโบรไซเสียเปิดเวทีครับเบียดเข้าไปผมด้วยเรดอีออนเชลจีไว้ก่อนผมบลิงไม่ได้ฮะบลิงไม่ได้พยายามก็
ครับ
speed มาครับทางด้านทีสเวตเปิดร่างเลยแล้วตบมาตบมาครับผม ตบมาตบมาครับกระชากคอเสื้อใส่นั่นคลีปาเรียบร้อยกันไปครับเอาต้าคิวของนั่นคาย ตบมาต่ออีกทีครับผม สตันยัดลงไปครับสับอีกทีครับใส่นั่นคูคู่ครับผมจับรวบมานี้เปิดกำแพงครับอีกครั้งครับทางด้านคูคู่ตายผมไวบอลจัดการนั่นเองไปฮะแล้วตบยัดมาต่ออีกทีผมคูคู่จัดการมาเวลครับ ยังไงครับผมอ้าวขีป่าสตันเวทคิงเวทคิงตายเกิดสิครับแบบนี้ วันเดอร์แล้วก็ใส่เต็มครับเปิดมาเอเปกสเตอร์ผมเรียบร้อยไปครับ double kill กันคูคู่แล้วตัดใส่ต่ออีกทีครับใส่ที่ที่ตายฮะ ยี่สิบเจ็ดต่อสิบหกครับผมลิวกันครับเสียไปสี่ฮะ ถอยมาครับบรไซเสียเปิดครับย้ำต่อ เอชว่าไงเปิดมาครับด้านตัวของเฟรสโกเลม มีเป็กเซนเตอร์หรือเปล่าใครอ่ะครับเอ็กเปิดมา บิงไปครับอารีนาเอาปัดแล้วก็สเปียลมายัดลงต่อใส่เต็มครับไรออนว่าครับผมแตกพ่ายกันไลออน ด้านนี้ครับผมจิ้มจิ้มใส่มาเวลมาเวลครับระเบิดกันไปมอนสเตอร์คิวครับ เอ็กซ์ทูทรีว่ากันต่อฝั่งนี้ครับจะเก้งหนีหนีไม่พ้นครับผมเอ็กซ์เวลโดนครับข่าวจิ้มไปเสียบมาตัวระเบิดและเอ็กซ์ทีตายเกิดอีกครั้งครับผมจะเกิดอีกสักกี่ทีจะพอเรียบร้อยหรือเปล่าใส่โคครับเฉยเลยครับกลิ้ง timing ผิดพลาดที่เนอร์เซฟเฟอร์ครับ เฟิร์สคาวผม ถอดกลับมาจังหวะนี้ครับทางด้านเดทีซาเวทกันต่อโรลลิ่งไปครับตบยับยับอีกทีครับใส่ด้านอันใดอีกอันใดครับผมเรียบร้อยไปครับอารีนาเอาบัตรพยายามจะช่วยหรือเปล่าสเปียวมาครับเทเลไลท์ครับยัดขึ้นด้านเดทีซาเวททีซาเวททำอะไรต่อไม่ได้ส่วนเอิร์ธสมิธก็ตายหมดแต่อีพิสเตอร์เข้ามาใส่เดินมามาเรียบร้อยไปฟางโอริก้าย้ำต่อใส่เดิน เอ็กซ์ วัน ทู ทรี เอ็กซ์ วัน ทู ทรี ไม่รอตายเกิดขึ้นมาอีกครั้งครับรอเกิดแล้วรอควักรอตบยับยาผมคิวเสามาแต่ทีสเวทไม่สนใจเวทกี้ผมตบเสาไปก่อนแล้วผมไปตบคนครับสตาร์ทเปิดไปต่ออีกทีครับผมเรียงรายไปสามแล้วจีจีคอ เรียบร้อยไปผมอัดคาบอลเลยครับผมได้บอลได้บอลเกมมิ่งได้บอลเกมมิ่งตบยับยับปืนเลื่อนกันไปครับทางด้านทรีซาเวครับตบมาต่ออีกที สี่สิบเอ็ดต่อสิบแปดผมจบเกมไปครับทีวันชนะได้ลิวกันไปครับ ที วัน Victory จบสิ้นแล้วดาบแบบไทยอดทนเล่นต้นเกมใส่ต้นเกมแล้วโผ ถล่มจัดหนักจัดเต็ม ไม่ต้องแล้วครับผมดับแบบ เล่นต้นเกมยากๆผมนะมามาดใหม่ครับผมในอาทิตย์นี้นะครับ สี่สิบเอ็ดต่อสิบแปดครับจัดการทางด้านมองโกเลียโดโต้ไปนะฮะ